สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ เอามาเบิ่งอีกคันหนึ่งครับ DC 70G ครับ รถปี 60 ครับ รถปี 60 รถปี 60 สภาพพร้อมใช้ครับ นิ้วใหม่ นิ้วรถใหญ่ ออกเกอร์ ต่อใบ เสริมใบครับ โซ่คอใหม่ปีที่แล้ว ยกฝา ราวละ ราวตู้ใหม่ ราวตู้ใหม่แน่นอนครับนี่ ราวตู้ใหม่ ตะแกรงใหม่สองอัน ของใหม่ครับ กระบอกยกคอใหม่ ช่วงล่างเช็คให้พร้อมครับ ราคาพร้อมเทรลเลอร์ 450,000 ครับ 455,000 พร้อมเทรลเลอร์ อันนี้ครับ กำลังเทรลเลอร์สิเป็นดุมคู่หน้าเป็นดุมหกล้อเลยครับพี่น้อง เป็นกระทะ ผ่าเอง <laughs> กับมือ ใส่ยาง XCD ทั้งสี่เส้นเลยพี่น้อง รับประกัน รับน้ำหนักได้ 6 ตันครับเนี่ย เทรลเลอร์นี่ รับน้ำหนักได้ 6 ตันพี่น้อง 455,000 ครับ พร้อมเทรลเลอร์ พร้อมเทรลเลอร์ บ่ขายแต่เทรลเลอร์เลยพี่น้อง คันขายเทรลเลอร์ไป อันนี้สิบ่มีเอาเกี่ยว <laughs> แล้วขี่
ว่าพร้อมเทรลเลอร์ซั่น
เอา ถ้าไปคู่ไป คันสิเอาแต่เทรลเลอร์อย่างเดียวบ่ขาย <laughs> สิขายแต่เทรลเลอร์อย่างเดียวบ่เอาครับ <laughs> ขายเฉพาะรถก็ขาย จองเทรลเลอร์ไว้เลยก็ได้ เฉพาะรถ 420,000 ครับ เฉพาะตัวรถ 420,000 ถ้าพร้อมเทรลเลอร์ 455,000 รถปี 60 พี่น้อง รับประกันครับ รับประกันความชัวร์ จวด ว่าพื้นจวดนี่ คักก็ยัง โมปีที่แล้วดันจนสอดแจ้งได้เลยครับนี่ สู้ยันหว่าง สู้ยันหว่างเขาเจ้าว่า รับประกันครับ เช็คพร้อมใช้ <laughs> คนเปลี่ยนกันแล้วเปลี่ยนกันอีกเนี่ย <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะพี่น้อง ฝากไว้นำเนี่ย มันอยู่ทางไหนครับ เป็นหม่องเก็บของเรียบร้อยแล้ว <laughs> จอดมาพอมือติเต็มเล่นวะ อ่ะ โอเคครับ สนใจมาลองได้ครับ ที่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับ 0922642483 ครับ โทรถามรายละเอียดได้เลยครับ คันนี้พร้อมโอนครับ เอกสารพร้อมโอน ชุดโอนครบครับ คันใหญ่นี่ เอกสารซื้อขายครับ 290,000 มีชุดแพพร้อมนะครับ แพใส่รถ 10 ล้อก็มี อันนั้นราคา 70,000 ครับ 70,000 เดี๋ยวบ่ได้ถ่ายมา อยู่นะ <laughs> เออคันข้างนอกนี่ราคา170,000 บาทครับ ข้างนอก เดี๋ยวมันมีคลิปอยู่ครับ คลิปต่อต่อกันนี่แหละพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนลในเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ จัดไปครับ พอได้ค่าปลาทูพี่น้อง